คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่สิบเก้า สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดไพรพนาจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมี เหรียญหลวงปู่สวงนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียง ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวง ก็ขอบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงมาดลบันดาลเลขธูปที่ จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นไงก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบมาทางเลขธูปบารมีปู่สวงก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามทางเท ให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ